ไม่หวั่นไหวพรุ่งนี้จะสอบแล้วอ่ะ
Okay, so what else have you got?
ก่อนอื่นก็ สวัสดีขอยินดีต้อนรับสู่รายการกิบิเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาอยู่กับเกม dmc Devil May Cry อีกแล้วนะครับ อ่า นี่ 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 อ่า นี่ <laughs> นี่ บีบสิว บีบสิว สิวเยอะ สิวเยอะ เอ้ยเอ้ยอืม นี่ สิวเยอะ อะไรเนี่ย อะไร chopper key อะใช่กุญแจ chopper เฮ้ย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 อะไรอะลืม ลืมแล้วเนี่ย มัน อ๋อ โอเค อืมไม่ได้เล่นนาน ลืม <laughs> ช่วงนี้ก็ใกล้ทรงใกล้สอบแล้วครับ นะฮะ ใกล้สอบแล้วอ่านหนังสือหนังสือ อ่านทำไม อ่านทำไม <laughs> ไอ้จี้มานี่ มึงมานี่ เอาลากเข้าไปเฉย เฉยเบย เฉยเบย อืม โอเค อืม คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ HD เนี่ยเพื่อความสะดวกและความเร็วต่อการอัพนะ อืม นี่ฉับเดียวแตก เฮ้ยเฮ้ยสบาดา พวกเราอยู่ นี่
What the hell happened here?
พวกเราอยู่นี่ เอ้ย What Stop him หยุดเขาให้ได้เหรอ มึงอีกแล้วเหรอ ชิลเดอร์เนี่ย มันนี่ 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 ไม่ ไม่ใช่มึง เออ ไม่ใช่มึงเฮ้ย มึง มึงออกมานี่ เออ นี่ นี่ fuck นี่ อืออืมล็อก จะล็อก เฮ้
No. Come on.
ไม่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 ต้องหาเขา หาอะไรแล้ว เออ เ ออ
I know that voice.
แล้วกูจะไปทางไหนวะ โอ้โห อย่าบอกให้กระโดดไปนู่น one two three go อืมเย่โอ้โห อือหือใจหายแวบเบย ขวานจามแม่งนี่ อะไรเนี่ย อ๋อ พิบอัพ status item ช่างแม่ง ไม่จำเป็น อัพอะไรดี ปืนแล้วกัน Shoot to level two Rainstorm เยี่ยม นี่ โอ้โห เชดเดล อัพเลย อัพเลย อืม อะไรเป็นสีน้ำเงินวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง test เยอะอู้ นี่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 อะไรวะความจำไม่ได้ไม่เอาไม่ยุ่งแล้วบาย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
Is that Mom?
นั่นแม่ใช่ไหม อ้าว
I love you, Dante.
อ๋อ แม่รักเธอ Dante เออ อะไรวะ
Fucking demons.
fucking demon ปล่อยให้กูซึ้งก่อนไม่ได้หรือไงวะ เฮ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวกูกูกำลังซึ้ง บล็อกเบรกอ๋อ เข้าใจละนี่เอ้ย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  อะไรอะไรฮะมึงมานี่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  นี่นี่อ๋อนี่ ไปว่าไปเออเออโอ้โหหลบแบบดิจิตอล นี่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 เอาไปกินไม่ต้องบล็อกเบรกแล้ว ไม่ต้องบล็อกเบรกแล้ว นี่ สับ นี่สิงหาสับแต่กุมภากูก็จะสับ ไปไหนสับ มันนี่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  นี่ เดี๋ยวแม่มันชื่ออะไรวะ จะได้ล้อถูกทุยไม่ใช่ อือมือแตะแตะแล้วได้อะไร โอ้ย ได้อาวุธใหม่ครับได้ของเล่นใหม่แล้วโอ้โหสุดยอด นะเลสล็อกเลย นะ คิว คิว อืมล็อกล็อก เวกได้ อ๋อคิวนี่โอ้โหนี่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 โอ้โหยอด อีอีอ่าได้ของเล่นใหม่ได้ของเล่นใหม่แล้วนี่นี่นี่ได้ของเล่นใหม่ นี่ได้ของเล่นใหม่ได้ของเล่นใหม่ได้ของเล่นใหม่ อือ โอ้โหเออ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 เนี่ยจะจะเออ ไม่ว่า ไม่โอ้โหไม่หวั่นไหวนี่นี่นี่ได้ของเล่นใหม่ นี่ได้ของเล่นใหม่ได้ของเล่นใหม่เออสุดยอดยอด อะไร อะไรครับ นี่สับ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 นี่ เปิดอันตินี่ นี่อะไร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  โอ้มันมันสุดยอดมันสุดยอด มันดีจริงๆอืมมันดีจริงๆนี่ ขวานสับนี่สับ สุดยอด แน่ นั่นนี่แม่แม่อืม อะไรเนี่ยประตู กิ๊กก๊อกกะโหลกอ้าวกะโหลกแต่กูฟันไม่ขาดกำ อะไรนะนี่ ไปไหนเนี่ยเฮ้ย รอกูด้วย รอกูด้วย เออ เอาแล้วมึงไปยังไงวะ
Get away from me!
Get away from me
Away from me!
ออกไปจากฉัน อะไรอ้าโอ้เกือบตก เฮ้ย โอ้เกือบตกแล้ว อืมเนี่ย เดี๋ยวนี่มึงมันนี่เยี่ยโอ้โห ทำลายทรัพยากร ไป นี่ ซับ <laughs> ไอ้เชี่ย นี่โอ้โหมันต้องใช้ไอ้นี่พังนี่เองไอ้นี่ ถ้าเกิดใช้ขวานพังมันจะไม่ได้นะคู่เยี่ยมเย็น <laughs> ไม่ใช่ เออเออเอออ่ะขอลองไปทางนี้ก่อนก็แล้วกัน ขอลองไปทางนี้ก่อนแล้วกันนี่สับเลย อะไร แมงมุมเหรอแมงมุมเหรอกูหมั่นไส้หมั่นไส้ เฮ้ย
A blue rose.
เดี๋ยวกูหลาสีฟ้าเหรอ ไอ้บลูโรส ปะชวิง โอ้ มึงย้อนอดีตทะลุทะลุห้วงเวลาอวกาศอีกแล้วนะเฮ้ย Dante นี่ มึงมานี่อีกแล้วเหรอ ไม่เอามันไม่ล็อก อะไรเนี่ย ไอเศษปูนกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลาอะไรมันลอยเต็มไปหมดเนี่ย เยี่ยม มึงอีกแล้วเหรอ กันเหนียวไว้กันต้องยิง ต้องยิงต้องยิงนี่เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกนะอยู่ดีปีศาจโผล่มาเอง ปะชวิง อ่า เฮ้ยได้ของเล่นใหม่อีกแล้วอ่ะ โอ้โหของเล่นใหม่สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆ <laughs> ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่อ่ะ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม พิเชอร์ อู้นี่โอ้โหอืม I am Spider-Man Nice เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย มันนี่ นี่โอ้โหไม่ล็อกไม่ล็อกเลย เกือบตกซะละ อะ เดะ เฉียบ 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 เฉียบนี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่ นี่เปิดอตินี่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  เออ มานี่ อ๋อถ้าเกิดคลิก อ่าถ้าเกิดทำงี้มันจะเป็นการดึงเราไปเข้าไปหา แต่ถ้าเกิด ทำอย่างนี้มันจะเป็นการดึงมันเข้ามา ไล่ไล่ ผู้มีของเล่นใหม่นะเฮ้ยของเล่นใหม่เข้าใจว่าของเล่นใหม่อืมอืมของเล่นใหม่ ไล่ นี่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 เดี๋ยวเขางัดขึ้น งัดขึ้นแล้วก็ นี่ เอ้ยเออ เออ เขาเรียก หลบแบบดิจิตอล นี่หัวหลุด ไหนนะ มันต้องไปทางนี้เออนี่ เออ เอ้ยโอ้โห เย่เย่ อกอ่ะ ไม่ กำเชื่อ เชื่อ เอ้ยวาย อีกแล้วอะไรเนี่ยอะไรเอ้ยไม่ไม่ไม่ตกไม่ตกอ่าคือไม่อืมอืม ไม่ยอมตก เยี่ยม เฮ้ยเออเออเอออืม อะไรของมึงวะ ว้า ว้า ไม่ กำ นี่ดึงนี่ดึง นี่ดึงเอ้ย อะไรวะทำไมแค่นี้ ทำไมทำไม อ้า อีกแล้ว อืม เชื่อ เออว่ะมาธรรมดาก็ได้อยู่ กำอืมอืมมาต่อเลย ต้องไปสับใช่ไหม จามเฮ้ยเฮ้ย
What am I unleashing?
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมองกูอีกแล้วนะ
You don't remember me. You don't remember me.
มึงจำกูได้ไหม อ่าเออ มึงมาอีกแล้วเหรอนี่สิที่กูต้องการ นะ ว้าย นี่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 อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่กูดึงตัวเองเข้าไปหาก็ได้ได้ก็ได้ อู้หูมาเต็มมาเต็ม มาเฟียไม่มาเฟียก็ไม่กลัวมาเยอะอืมนี่สับ เอ้ยโอ้โห มึงมีโล่คิดว่าคิดว่าเก่งเหรออือ นี่ นี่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  เย้ อะไรอะไรไหนไหน นี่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 โอ้โหหลุด ถ้าเกิดว่ากูตกไปกูโดนเลยเนี่ยนี่เพราะมึงนี่นี่นี่ นี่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  นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า ไม่ได้กินกูหรอก นี่โอ้โหสุดยอดอ่ะ เออมีตัวไหนอีกวะ นี่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ โอเค วัดเอาไปงาบซะแล้ว อะไรเนี่ยโอ้โหลูกแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมีสองคน
I remember.
กูจำได้แล้วอ่ะ
I remember my mother.
กูจำแม่กูได้
Her name was Eva.
แม่กูชื่ออีวา
She gave this to me.
เขาให้สิ่งนั้นกับข้า
I had a brother too.
และพี่ด้วย
We were a family.
พวกเราเป็นครอบครัว
I had no idea of the danger we were in.
ข้าผมไม่มีไอเดียกับสิ่งที่อันตราย อะไรเลยอ่ะ
The demons found us.
แต่ว่าผู้ปีศาจหาพวกเราเจอ
When they broke in, I saw him.
ฉันเห็นมัน ฉันเห็นเขาอ่ะ โอ้โหกระชากหัวใจอือหือ
She gave her life so that we could escape.
พวกเธอขโมยไอ้
I will never forget what he did to her.
ให้ชีวิตอะไรมาไอ้แปลไม่ทันกำโทษ
Our father, Sparta, took my brother and I away.
พ่อ สปาดา
He separated us. Hid us safely amongst the humans.
เขาคือส ปาดา หาที่ปลอดภัยสำหรับฉัน
Wiped our memories to protect us.
Human คนเอา อะไรไปไม่ทัน
That's why it all went black.
พูดเร็วอ่ะ
Until now.
อ่าอาจจะแปลได้บ้างไม่ได้บ้างก็ นะ <laughs> เฮ้ยไปต่อเลยโหเลือดก็จะหมดละกำเลือดจะหมดเด้อนี่ I am the Spider-Man อืมสุดยอดแมงมุมอ่ะแมงมุมอ่ะแมงมุมขยุ่มหลังคาแมงมุมขยุ่มหลังคาโอ้โหสไลด์ซันไลท์เลยทีเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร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 นี่
I'm getting out of here.
นี่ตอบหยุดแล้วกูไม่หยุดกูไม่หยุดเอ้ยโอ้ยอืมมาระเบิดใส่กูอีกอะไรเนี่ยโอ้โหบ้านมึง
Keep going.
โอ้โหบ้านมึงไม่เหลือชิ้นดีแล้วอือหืออือหือบ้านมึงนี่
Keep going.
บ้านมึงนี่สุดยอดสุดยอดอ้าไอเด็กสองคนนี้มันมาถึงก่อนเราได้ไงวะมึงวินวอล์กเหรอเฮ้ยนี่กลับมาได้แล้วอ่ะ
You're my brother.
Your twin brother.
คุณเป็นพี่ชายของฉัน
And I've been looking for you for a long time now.
อ่าใช่นี
Our mother gave these to us.
่ โอ้ยที่แท้ไอ้โฟโดนี่มันเป็นพี่ชายมัน เอง
I think she knew that this moment would come, that we would find each other.
โฟโด
And our father, Sparta.
และ พ่อสปาด้า
Banished forever. A fate worse than death, they say. He's never coming back.
อ้าวพ่อทำไมพ่อมีเขาอ่ะพ่อโดนสวมเขาอ่ะ <laughs>
I want to know more.
ฉันต้องการรู้อะไรบางอย่าง
Where we come from, what happened to us.
พวกเรามาจากที่ไหน
Above all, I want to know who's responsible for all this.
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อพี่ชายผมขาว น้องผมดำ ตัดเกรียน skinhead อ๋อยังไม่ถึง skinhead <laughs> มันตัดทรงผมอย่างอีวาสลีน Was private Enter โอ้โห ชนะแล้ว Mission Complete นะ โอ้โห สุดยอด เสร็จแล้วนะ อืมงั้น งั้น เอ่อ มาพบกันกับ part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้ขอจบแต่เพียงนี้ครับ bye.